ตัว tariff แบบจะเรียกว่าล้างแค้นหรือแก้แค้นกันเนี่ย
ใช่ๆใช่ค่ะ
อย่าง retaliation เนี่ย มันขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศนะถ้าเรามองเฉพาะตัวเราโดดๆว่าเราจะได้ผลกระทบไหมแน่นอนอ่ะเวลามีประเทศไหนมาขึ้นอากรนำเข้าสินค้าส่งออกของเราในอัตราที่สูงขึ้นมันก็ทำให้ความสามารถของสินค้าส่งออกของเราโดยเฉพาะยิ่งในมิติด้านราคานะมันลดต่ำลงถ้าเรามองในสนามวงกว้างเพราะมันเป็นพหุภาคี ถ้าของเราโดนคนเดียวคนอื่นไม่โดน
ค่ะ
ประเทศอื่นไม่โดน ก็กลายเป็นว่าเราก็จะมีความสามารถในการแข่งขันด้านราคาที่ลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับไม่ใช่เฉพาะสินค้าของสหรัฐแต่ยังรวมถึงสินค้าของประเทศอื่นๆที่ส่งเข้าตลาดสหรัฐผมดูสัญญาณในช่วงนี้เนี่ย
อืม
หลายๆประเทศเริ่มเดินตามเกมของจีน นะครับ
อืม
จีนเนี่ยสหรัฐคุณเก็บใช่ไหมผมตอบโต้คุณ แถมตอบโต้ในระดับที่สูงขึ้นกว้างขวางมากขึ้น
อืม
สหรัฐเนี่ยนะจะไม่ใช่เป็นที่หนึ่งหรือมาก่อนนะแต่จะถูกโดดเดี่ยว ในเชิงโครงสร้างแม้กระทั่ง กับยุโรปเอง
อืม ถ้ามองในมุมของการขึ้นภาษีของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็มีการจัดเก็บคือขึ้นภาษีไปบ้างแล้วนะที่เราเห็นกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไอ้ตัวของแคนาดากับเม็กซิโกขึ้นไปแล้วหรือแม้ว่าเหล็กกับอลูมิเนียมก็ขึ้นไปแล้วตอนนี้คนกำลังรอดูกันอยู่ว่าไอ้ reciprocal เนี่ย tariff เนี่ยเขาจะกลับมาเก็บซึ่งอันนี้เมษายนนะคนก็รอดูกันว่าไอ้ไทยนี่ก็จะโดนด้วยหรือเปล่าภาษีอันนี้รุนแรงมากกว่าที่เขาเคยเก็บไปก่อนหน้านี้ไหมยก1กับยก2เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันไอ้ยก3ที่เขากำลังจะเกิดเนี่ย
ขึ้นอยู่กับประเทศ นะไอตัว
ค่ะ
tariff แบบจะเรียกว่าล้างแค้นหรือแก้แค้นกันเนี่ย
ใช่ๆใช่ค่ะ
อย่าง retaliation เนี่ย มันขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศเช่นของไทยเนี่ยตัวเลขกลมๆโดยเฉลี่ย
อืม
ในสินค้าโดยรวมเนี่ยเราอาจจะเก็บ กับสินค้าของสหรัฐ นะ มากกว่าที่สหรัฐเก็บเราเนี่ยนะประมาณ 10-11% อันนี้โดยเฉลี่ย แต่ว่าในกรณีของสินค้าบางรายการเช่นสินค้าเกษตร นะเราเก็บสูงกว่าของสหรัฐ30กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับและแถมมันก็ยังมีกรณีของ tariff quota ด้วย นะคือในโควต้าก็เก็บอัตราหนึ่งนอกโควต้าก็เก็บสูงขึ้นไปอีกนะหลายเท่า
ค่ะ
นะครับก็ ขึ้นอยู่กับประเทศครับว่า
อืม
ใครจะโดนมากน้อยขนาดไหนถ้าเขาเดิน เรื่องของ retaliation tariff ตรงนี้ นะครับ
อืม ก็ถ้ามองในมุมที่เราเก็บกับทางสหรัฐอเมริกา กับเกษตรอเมริกาเนี่ยอาจจะเก็บกลับมาถึงเราอย่างเงี้ย
ครับ
คุณไพจิตรถ้ามองในแง่ของมุมของการค้าเนี่ย
ครับ
เราเนี่ยจะเสียเยอะไหมคะ เพราะว่าเราก็เจอภาคการเกษตร
เราจะได้รับผลกระทบ
ค่ะ
เราจะได้รับผลกระทบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัย นะถ้าเรามองเฉพาะตัวเราโดดๆว่าเราจะได้ผลกระทบไหมแน่นอนอ่ะเวลามีประเทศไหนมาขึ้นอากรนำเข้าสินค้าส่งออกของเราในอัตราที่สูงขึ้นมันก็ทำให้ความสามารถของสินค้าส่งออกของเราโดยเฉพาะยิ่งในมิติด้านราคานะมันลดต่ำลง นะครับ มันลดต่ำลงเมื่อเปรียบเทียบกับอะไรถ้าคู่แรกก็คือเมื่อเปรียบเทียบกับสินค้าท้องถิ่น
อืม
นะแต่ถ้าเรามองในสนามวงกว้างเพราะว่าเป็นพหุภาคี ถ้าของเราโดนคนเดียวคนอื่นไม่โดน
ค่ะ
ประเทศอื่นไม่โดน ก็กลายเป็นว่าเราก็จะมีความสามารถในการแข่งขันด้านราคาที่ลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับไม่ใช่เฉพาะสินค้าของสหรัฐแต่ยังรวมถึงสินค้าของประเทศอื่นๆที่ส่งเข้าตลาดสหรัฐ
อืม
นะตรงนี้เองที่มันจะกระทบมาก นะครับเพราะว่าสินค้าบางหลายๆรายการของเราอาจจะไม่ชนตรงๆ นะกับสินค้าท้องถิ่นของสหรัฐ นะครับแต่มันชนเพราะประเทศคู่ค้าที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกันกับเราเนี่ยก็ส่งไปตลาดสหรัฐด้วย
อืมอืม
นะอันนี้ก็ต้องดูว่า สหรัฐจะออกมาตรการพร้อมๆกันในหลายๆประเทศไหม หรือ
อืม
เก็บประเทศอื่นกลับกันยังไม่เก็บประเทศเราอย่างนี้เราก็อาจจะได้ประโยชน์ นะในระดับหนึ่งอย่างน้อยในช่วงเวลาหนึ่งนะจนกว่าจะโดนมาตรการนี้ครับ
อืมค่ะไอ้ถัดไปเนี่ยเดือนเมษายนเนี่ยก็น่าจะเดือดพอสมควรเลยนะคะคุณไพจิตรนะเพราะว่านี้จะเกี่ยวข้องกับเราโดยตรงแล้วก่อนหน้านี้คือเก็บคนอื่นแล้วอาจจะกระทบชิ่งบ้างแต่อันนี้คือเก็บตรงถึงเราแล้วก็จะเป็นช่วงของเดือนเมษาที่ร้อนแล้วก็เดือดพอสมควรเลยนะคะ
ครับ ครับ สงกรานต์นี้บอกรัฐบาลบอกประกาศให้หยุดนะ9วันใช่ไหมผมไม่รู้ว่า9วันนี้เราจะนอนหลับหรือออกไปเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างมีความสุขไหมนะเราอาจจะต้องรอลุ้นประธานาธิบดี
เออ ลุ้นใช่คุณโดนัลด์ทรัมป์ที่ประกาศเนี่ย
ทรัมป์นะว่าจะเซ็น executive order เมื่อไหร่อย่างไร นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะน่ากังวลใจแทน
อา ค่ะ
ผู้ส่งออกนะในสินค้าที่เกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่ง
อืม ค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์เรานะที่ list บริษัทต่างๆเหล่านี้อยู่
อืม อืมค่ะ
นะครับมันก็อาจจะได้รับผลกระทบนะตามไปด้วยครับ
ค่ะ แต่เราไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเราก็เกินดุลกับสหรัฐอเมริกาเขาจะเก็บจนกระทั่งให้มันสมดุลเลยหรือเปล่าคะ
คือ
คุณไพจิตรมองว่าขนาดนั้นเลยไหมคะ
ในหลักการอะในหลักการเนี่ยมันทำลักษณะแบบนั้นยากเนาะ นะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็คือไม่ต้องค้ากันซะดีกว่าทำนองนั้นนะถ้าจะต้องให้มันมีสมดุลนะของการค้าระหว่างประเทศอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันทำยากมากเลย
อืม
ถูกไหม
อืม
แต่ถ้าเรามองในมิติว่าเอ๊ะจริงๆแล้วไอ้พหุภาคีลักษณะแบบนี้เนี่ยมันทำให้ประเทศที่ร่วมกันค้าขายเนี่ยมันเกิดประโยชน์มันได้รับประโยชน์โลกมันได้รับ ประโยชน์จากมิติของการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพผู้บริโภคก็ได้สินค้าที่มีคุณภาพดีขึ้นราคาลดลงไอ้อย่างเงี้ยมันพอวัดได้ แต่ถ้าเขาเดินเกมใน2เรื่องคือทั้งเรื่องของ retaliation tariff และเรื่องของการเกินดุลการค้าเนี่ยนะ ผมเชื่อว่าหลังจากนั้นเนี่ยโลกจะเข้าสู่ ต้องบอกว่าการชะลอตัวทางด้านเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลย เพราะว่ามันก็จะถูกกันกีดกันพอตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาและผมดูสัญญาณในช่วงนี้เนี่ย
อืม
หลายๆประเทศเริ่มเดินตามเกมของจีน นะครับ
อืม
จีนเนี่ยสหรัฐคุณเก็บใช่ไหมผมตอบโต้คุณ
ค่ะ
แถมตอบโต้ในระดับที่สูงขึ้นกว้างขวางมากขึ้น
อืม
นะครับประเทศอื่นๆก็เริ่มเรียนรัดตาม
อืม
นะครับแคนาดาเมื่อสักครู่คุณนาวเกริ่นไปเดี๋ยวเม็กซิโกเร็วนี้ผมก็เชื่อว่าจะออกมานะตอบโต้
ใช่
นะครับลักษณะแบบนี้พอมันขยายวงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
สหรัฐเนี่ยนะจะไม่ใช่เป็นที่หนึ่งหรือมาก่อนนะแต่จะถูกโดดเดี่ยว ในเชิงโครงสร้างแม้กระทั่ง
อืม
กับยุโรปเองเนี่ยตอนนี้มันก็มีประเด็นเรื่องของสงครามเรื่องการทหารเรื่องอะไรต่างๆอยู่ นะเรื่องของความช่วยเหลือระหว่างกัน นะครับเพราะเป็นอย่างนั้นเนี่ย ว่าง่ายสหรัฐก็ไม่สามารถจะอยู่รอดโดยลำพังได้ นะครับ
อืม
เศรษฐกิจก็จะชะลอตัวเช่นเดียวกันครับ
อืมก็กลายว่าตอนเนี้ยคนกำลังมองไปถึงเรื่องของความไม่เชื่อมั่นแล้วถูกไหมคะว่านโยบายเนื่องจากว่ารอบนี้ไม่มีคือเท่าที่ดูตอนนี้ก็ยังไม่มีใครยอมคุณโดนัลด์ทรัมป์นะคะก็จะมีไต้หวันที่ยอมนะคะ
ครับ
TSMC อะยอมลงทุน100,000 ล้านเหรียญสหรัฐไปที่อเมริกาแล้วก็เป็นเทคโนโลยีขั้นสูงที่ผลิตเกี่ยวเรื่อง AI ด้วยซึ่งอันนี้เขายอมแล้วไต้หวัน
คือมิต
ก็จะเห็นิมีไต้หวันด้วยนะ
เรื่องนี้เนี่ยส่วนสำคัญก็เพราะว่าแน่นอนก็เป็นพันธมิตรกันนะนี่ก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาเห็นตลาดผมว่าในมิติเชิงธุรกิจ
ค่ะ
นะใครที่ลงทุนก่อนโดยได้รับเงินอุดหนุนจำนวนมหาศาลเขาคิดคำนวณดิลูกคิดแล้วก็โอ้คิดว่าคุ้มแน่นอนนะตลาดก็รอรับพร้อมซื้ออยู่แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ
อืม
แล้วดีทรัมป์ก็พร้อมที่จะว่าง่าย
สนับสนุน
กีดกัน นะทางการค้าแต่มันเป็นแค่กลุ่มสินค้าเพียงเสี้ยวเล็กๆของจำนวนสินค้าและประเภทสินค้าที่ค้าขายกันที่สหรัฐค้าขายกับทั่วโลก นะมันเฉพาะพวกไฮเทคพวกนี้เนี่ยซึ่งจีนเขาก็อาจจะทำ big fund ในการทำกองทุนในการให้ความช่วยเหลือได้ให้เงินอุดหนุนไอ้นี่ก็ว่าไป แต่อุตสาหกรรมจำนวนมากนะ
อืม
ต้องบอกว่ารัฐบาลสหรัฐจะไม่สามารถจะอุดหนุนหรือปกป้องคุ้มครองแบบนี้ได้ตลอดไปไม่งั้นเนี่ยผมว่าอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐน่าจะดีดตัวสูงขึ้นมากเลยในอนาคตนะถ้าเดินไปอย่างนี้
อืม
และอย่างที่ผมเกริ่นไปอ่ะท้ายที่สุดคนชั้นกลางในสหรัฐเองอ่ะ
อืม
จะเป็นกลุ่มคนที่ออกมากดดันและเรียกร้องว่าเฮ้ยอาจจะต้องคิดทบทวนนะนโยบายลักษณะแบบนี้เห็นแล้วละความตั้งใจที่เคยหาเสียงไว้ที่เคยรับปากไว้เดินหน้าไปแล้วแต่ถ้าคุณเดินไกลกว่านี้อีกหน่อยนึงเนี่ยจะไม่มีใครโทษนะจับมือเดินไปกับคุณอ่ะ
อืม
นะเพราะฉะนั้นคุณก็จะเดินไกลไม่ได้นะเหมือนสุภาษิตแอฟริกันใช่ไหมถ้าอยากจะเดินไกลมาจะเดินทางไกลได้เนี่ยคุณต้องจับมือเดินกันไปหลายๆคน
อืม อืม
แต่ถ้าคุณเดินไปคนเดียวเนี่ยคุณไปไม่ไกลหรอก
อืม
นะครับซึ่งสหรัฐเนี่ยผมคิดว่าเดินไปอีกระยะหนึ่งจะตกที่นั่งลำบากลักษณะแบบนี้
อืมค่ะ ค่ะ
ครับ
โอ้นี่แสดงว่าสหรัฐอเมริกาตอนนี้กำลังเจอทั้งการต่อต้านทางด้านของมาตรการเศรษฐกิจเนี่ยแหละก็คือด้านภาษี คือทุกคนตอบโต้กลับหมดแล้วก็จะถูกโดดเดี่ยวด้วยเพราะว่าเขาพยายามที่จะบอกว่านี่เขาไม่จ่ายคนเดียวนะสงครามรัสเซียกับยูเครนที่เกิดขึ้นเนี่ยขอไม่จ่ายอยู่คนเดียวขอให้ยุโรปมาร่วมด้วยก็กลายว่าตอนนี้
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าอำนาจของอเมริกาจะถูกลิดทอนด้วยหรือเปล่านะคะคุณไพจิตรมองยังไงคะเพราะว่าการที่คุณไม่ได้เป็นเข้าไปช่วยอะไรมีบทบาทสำคัญแบบนี้
คือ คิดว่าไม่ใช่เรื่องของการถูกริดรอนอำนาจแต่ผมคิดว่าสถานะณขณะนี้เนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยพยายามจะลดบทบาทลดอำนาจโดยเฉพาะยิ่งในส่วนของมิติที่เกี่ยวข้องกับเม็ดเงิน
อืม
นะเพราะสหรัฐก็ขาดดุลงบประมาณมาต่อเนื่องหลายปี
อืม
นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นนะครับหนี้ของรัฐบาลก็โป่งนะจนกระทั่งมันขยายตัวมากกว่า GDP ทั้งปี120กว่า 30% นะ ลักษณะแบบนี้ผมคิดว่า ประธานาธิบดีทรัมป์ก็เห็นสัญญาณเชิงลบที่มันจะกดดัน นะสหรัฐเช่นเดียวกันจึงพยายามบอกว่าคนอื่นต้องมาร่วมลงขันนะไม่ใช่ทุกอย่างจะมาอยู่ที่สหรัฐนะครับเพราะว่าสหรัฐบางทีช่วยไปก็ยังไม่รู้จะได้อะไรหรือเปล่า นะครับแต่ก็เราก็เห็นนะการเปิดหน้าแล้วก็เรียกร้อง
อืม อืม
นะ เช่น mineral deals อะไรต่างๆนะที่เราไม่ค่อยเห็นผู้นำ
อืม
ของสหรัฐที่มันผ่านมานะว่าง่ายๆนะครับพูดโจ่งแจ้งแบบนี้ นะครับคือถ้าพูดถึงความโปร่งใสในด้านข้อมูลอย่างนี้ก็ดีทำให้โลกเห็น
อืม ค่ะ
นะครับแล้วอะไรที่สหรัฐเคยช่วยก็เป็นการบอกว่าไอ้สหรัฐก็ไม่ได้ต้องการจากนี้ไปจะไม่ใช่
อืม
ช่วยแบบอินคายอย่างเดียวนะอยากจะได้อะไรกลับคืนมาเช่นเดียวกัน นะครับยิ่งพอจีนใช่ไหมพยายามกำกับควบคุมการส่งออกพวก
อืม
แร่หายาก ใช่ไหมฮะสหรัฐก็เริ่มดิ้นเริ่มมองหา
ค่ะ อืม อืม
นะว่าจะไปที่ไหนดีอะไรยังไงดีนะแต่มันไม่ใช่ตัวแร่อย่างเดียวนะผมเรียน
อืม อืม อืม
นะมันยังมีเรื่องของ process เทคโนโลยีในการ ต้องบอกว่าแปลงหรือแปรรูป นะแร่หายากเหล่านั้นนะมาเป็นวัตถุดิบเพื่อเข้าสู่สายการผลิตต่างๆงั้นตอนนี้ผมคิดว่า
อืม
ถ้าเราปล่อยให้ ประธานาธิบดีทรัมป์เดินเกมอย่างนี้ไปสักระยะเนี่ยผมคิดว่าโลกจะเห็นอะไรที่มันแปลกแตกต่างไปจากเดิม นะก็น่าสนใจเหมือนกันในมิติเชิงของ เชิงภูมิรัฐศาสตร์นะ ว่า จะเป็นยังไง นะครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ